เป็นไง
ถึงหาแล้วนะ52
เอาแบมไป
52เอียว เต็งให้ดีๆนะเจ๊
เต็งหาติ
เออ
โอ้ยมันออกจากเถื่อได้นอนนี่เนาะ ลองมากันเลย
ดูอยู่
อะไรนะ
อืม
เนี่ยส้นผ้าปาก ตัวต้นนะ
อืม
ผ้าปากอย่างเดียว
เต็งหาดิ
เต็งหาของข่อย
มักเต็งหก
เออตัวเต็งมาเต็งต่ำแล้ว
อืม
เต็งต่ำผ้าปาก โซนน่ะนะ เรียบร้อยเอียว2 เมตร ผ้าปากเต็งต่ำสองเอียว เต็มเต็มตอนนี้
ยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 12ใบ
อ่ะซ่อมอีก12,000พอ
สองอีก 12 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12อันนี้เงิน เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป สองเอียวเอียวมาสั่ง
เจมาจ่าย
อืม จ่ายค่าหยัง
ว่าเจ้าอยากข่อยเหรอ
นี่เยี่ยมใจ
อยากหาเด้
อืมท้าพุ่นน่ะ
จ่ายมาติละ
เปิดหา
ปึ๊บ
442บ่ต้องลงทุน60อืม
ทำสี่
สองห้อง
อันนี้ ทำเอียวยิงแดงมันบ่
เออ
สี่เอียวมะ อยู่หาสี่ไป สี่ เปิด
อืม
แน่
เอาถือเบิร์ดเฉยเลย
เต็มเต็มเลย ตีสองเดียว
เรียบร้อยเลยข่อย เท่าไหร่นะสี่เอียว
เสียสี่ใบ
สี่ใบ ป้าดเจเพิ่นคือลงแม่นเลยวะ
หกใบ
โดนเต็มๆเลยของข่อยอันนี้30,000
เก้าสิบอ่ะอันนี้เต็งสี่
30,000 อันนี้ หนึ่งเป็น50,000
สาม
ป้าดเบิดเป็นแสนเลยนี่
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
สี่เอียวอีก
เก้ายี่สิบสองสิบสามสิบเอ็ดสอง
สี่สองข่อยจะบ่
สอง
สามเจ็ดแปดสิบเก้าสามสิบ
สี่สองของเจ้า
ไป
สี่เอียวหนึ่งสองสามสี่สี่เอียว2,000
ก็สี่อ่ะ มันจะแป้ง
สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
คือ เหยียบใส่บนนอนของมือ
สี่เอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ต่ำเอียวนะต่ำเอียว 10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาลงมาไหม อืม เอาลงมาถึง
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ เหลือต่ำสี่10,000หนึ่งสองสาม
หมื่นหนึ่ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
ที่มันเถื่อเพื่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าใบครบ เต่งที่แรก ข่อยเป็นคนเต่งนี่วะ เนาะ
อืม
เนี่ย เอ้าเจ้ามือหายไปใส่
เอาเห็นบ่หนังอย่างนี้บ่คน โอ้ได้เต็มเต็มเลยสบายเลย
เดี๋ยวคือลงแม่นแต่วะ
โอเคแน่
ไปเรียนเนาะ
อืม
บิดขางบ้า
อะไรเอาเพราะว่าชอบพอเรียนอะไรบ่
เออจะพอ มันสว่างเนาะ
อืมมันอยู่ตรง ถ้าเปิดตรงนี้มันสว่าง ตัวใหญ่ ทำไมเธอไม่มากินเนี่ยเปิดแล้วไม่กิน มันเก็บแค่ว
กินโลด อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
ผ้าปาก
อืม
ผ้าปากเต็งตามเด้อ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ผ้าปากเต็งตาม
เต็มเต็มอีกแล้ว653แม่นดีนะเดี๋ยวมัน53 11
เสียเต็งหก10,000
กับหกโอ้11ต่อวะ
11
10,000เป็น20,000กักโอ้ข่อยกักเอ้าก็ขึ้นมาเดกักสี่สอง ก็เสียหมื่นเดียว
เสีย11,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
2 3 4มันบ่เคยออกจักเทื่อหรอ
หกสูงนะ
สี่ต่ำ เต็งสี่ เดี๋ยวตามผ้าแดงก่อน6 4นี่เดี๋ยวตำ
สี่ สี่เอียวเท่าไหร่
สี่ใบ
ยังละสี่แล้วอันนี้ก็สี่อ่ะ สี่ สี่สองสี่เอียว ไปสี่ห้าหก
น่ะ
ห้าสองเอี่ยว เกี้ยงตับ
ได้แต่เดียว บ่มีสี่
โมมีสี่ ข่อยก็นึกว่ามันสิมีสี่ โอ้เจ๊เพิ่นลง ถึกตลอดแต่ว่า
16ใบ
ข่อยคือบ่ถึกนำวะ เบิดที่ข่อยเป็นทรง
5 4 6
เบิดหรอก
1 2 3
กินไปคู่มื้อ
โอ้
กินไปทุกวัน
3 10 11 12
ต้องเน้นๆเด้อบัดนี้
3 4 15 16
บ่ได้แล้ว เบิดไปหลายแล้ว850,000แล้ว
850,000
ออกจากบ้านบ่ค่ะ บางคนก่อนมันออกยังเกาะสี่สี่เดียวนะบิดเนี่ย
คือตาแล้วพูดเห็นแค่ตาแห้ง
นั่น
เจ้าก็เว้ามั่วไป ก่อนหน้านี้แม่นบ่
อืม
ก่อนหน้านี้มันออก มันออกเนี่ย
นี่แหละเขาจะแทงผ้าแดงนี่
ก่อนหน้านี้ออก632 632
มีกักมีกึ่งเนี่ยสิ
32เลย คันมา6ก็จะมา32เลย นับซะก่อนนะจากใบ
สี่ใบ
เออโอเค
อืม
นะบาทเนี่ย4เอา42มา
อืม
คันบ่มี6ก็สิมา32เลย อ่า4 42นี่6,000แม่นบ่
อืม
6,000ออก332
บ่มีแต่สามค่ะ
632
ได้บอกเขาบอกว่าบ่มี31
น่ะเต็มเครื่องค่อยรับบาทนี่632อีหลี80,000
เอากินเมื่อตินี่
รวมเบิดเออ
นับได้แท้
ห่วยรับไว้แล้วเนาะเคยออก632เนาะจ่ายมาติล่ะเจ้า
ว่าสิมานับใบหักขาดแท้
เจน่ะล่ะส่วนเรานึกหันตามันก่อนน่ะออกยังนอเรานึกอยู่
เออ
เออ
ตั้งโดน
อ่ะ63มาก่อน ตัวกักเด้อกักสองกัก10,000ได้20,000
เอาไป
ครบ
ยังอีก 32 สองใบ
ตด อ่ะคือสิว่า322ใบ
เอาก็มันมีสองใบเฮ้
สองใบสติ ข่อยบอกให้นับ
แล้วก็ นับไปสองใบ
จังสี่ใบ63สี่ใบ อันนี้32สองใบจังสิ63สี่ใบข่อยบอกว่านับซะก่อนยังวะ เจ้านับอ่ะสี่ใบตัวนี้
เอาไป32สองใบ32สองใบคนนี้จ่าย100%
แล้วก็จ่าย 64 63 มาเท่าไหร่เนี่ย
เอา 64 63 สี่ใบ
24,000
24,000
โอเค
ข่อยเบิ่งคักเลย ข่อยจำแม่น
มีบ่มันละบ่
เบิดละ
มาตัวเก่าอีหลีวะ ตัวเคยนึกมาอีหลี ตัวเคยออก <laughs> หาสองเหี่ยว เสียดคอยวันนี้
เดียวบ่ไปแต่ต้องตัวน้อยค่อยถนัดตัวนี้ไปเนี่ย
มาจับทางเลยดอน หนีไปใส่
เอา11เบิ่ง
ที่เป็นมา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสิตัวของเพิ่นล่ะหนึ่งสองสามสี่อยู่ต่ำสองต่ำเอียวอย่างละครึ่ง
อืม อืม
เต็งหามา
เต็งหาอยู่ใส่
กากหามา ใช่ไหม
เอามาบัดนี้ มาเต็งต่ำเลย
อืม
ตำสองตำเอียวยังละครึ่ง
ต่ำสองต่ำเอียวอย่างละครึ่ง
บ่ต้องจ่ายบ่ต้องจ่ายเด้เจ้ามือ เพราะว่าออก11
ห้าสองเอียว
หกมาแล้วห้ามาแล้ว สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เรียบร้อยเจ้า
อันนี้เนี่ยนี่
หกสี่
นี่ไหม
643
643นี่
เออ
1 2 3 4 6 4ใบ
หนึ่งสองสามสี่หกสี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เกือบไหลหก มันจะสิ
เดี๋ยวหกสี่สามหมื่นหนึ่งดิหนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกอีก
เต็งหกหมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กินบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบไปเต็งหก
ดี ดีนะ เอาตังค์
ห่วย
ก็ซื้อไป
ก็ไหลไปพร้อมกันตอนนั้น
ไปอยู่ไทยพี่ ไม่เป็นไปแล้วบอกก็ไปอื่นเขา
ได้กันไหม
ไปสอง
หกสี่
ได้ มันบ่มีมันก็ได้พอ แต่ก็มีก็ได้
ลงมาเจ๊
ลูกละหน่อย
ลงเปิดได้ไหน
อุ้ยมึงเดินจะขับไปสิ อ่ะ
น้องไม่เจ๊จ้ะ
โอ้ เขาสิไปทางใดบัดนี้ เขาสิได้มึงก่อนข่อยลงเลย ว่าแต่ว่า บาดดวงได้บาดที่นี่จำบ่ได้
เท่าไหร่เนี่ย
สิไป
หกสี่สาม
อืม มีสามที่มา
สามเอียวบ่
เอา หาเอี่ยวหาตามยางละสาม
นะ
หกใบห้าเอี่ยวห้าต่ำ
อันนี้สามเอียวบ่ ไปหกสูง
หกสูงดิ เอาบาดดวงได้ฮะ บาดดวงเด่นเด่น นั่นบาดดวงยังมาบาดดวง
มันด้วย แสดงว่าข่อยบ่เสียตัวเนี่ย
บ่แล้ว
แม่นบ่ จะลง ต่ำจังบ่ว่า
อืมเต็งสี่
จะลงต่ำสามบ่
ตามสาม
เอาแม่เต็งสี่
เต็งสี่ไผ
เต็งสี่เอาไปติล่ะ อุ้ยข่อยเต็งหยังวะ
เจ้าได้เต็งสี่
อันเต็งของข่อยบ่ แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
อืม ข่อยมีแต่เอี่ยวต่ำนะเว้ย
ห้าหก
แต่ว่าจะเว้าก็สิเอาวะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18
ของข่อยแม่นบ่ ข่อยก็ลืมนะ
เดี๋ยวข่อยไป
1 2 3 4 5 6 7 8
ที่จะลงนะยังก็
หาตามหาเอี่ยว
หาตามหาเกี่ยว
6 7 8 9 10
สามต่ำ
สามตามบ่ถึกได้เนาะ
อืม
เอ้ย ข่อยก็ได้ ข่อยเริ่มสิเบลอเลยเด้อตอนนี้ชั่วโมงนี้
ไป
ได้กินบ่ล่ะ
อ้าว ข้ามมาใหม่ติ
มามามา
มามามา
ตั้งใจมาหาเจโดยเฉพาะเด้อนี่
หน่วย
นายช่าง
หาก็ได้เงินแล้วเนาะ
นายช่างไป มา ไปไสน้อ
มาหาก็ได้เงิน
น่า มักสาม มักสาม หกสามหกสามสองอีหลีตาเนี่ยมาแล้ว
เห็นบ่ ทำสาม
หกสามกักกันนะ ไป
นี่พ่อไป
เนี่ย
เจ๊มักหยังเจ๊
เจ๊
นั่นเอง643
โอ้คล้ายๆกันวะ
นี่ไป
มันจะออก 632
หกสูงเท่าไหร่นี่
10ใบ
10 ใบ
10ใบ10ใบ
ได้ยินบ่นี่
ได้แล้ว
ได้นะ เอา
ใส่หมดเอาจนตก
มา 64 เนี่ย
หมดกระเป๋า
อยู่32เลยเนี่ย
มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน
632มาแล้ว
แล้วมีแห่ขายขายไปแล้ว
เต็งตั้มมาเนี่ย
มันบ่เอาหาซะหา32ซะพระเอก
มีเมียขายเมีย
เอ้ย
นะ เปิด
เบิดเจ๊เอาบ่
เอาวะเจ๊
เดินบ่นี่
เปิดเบิ่งเจ้า
เจ้าบ่มักเจ้าก็เอาไปติ
เอาบ่เอาอันไหน
มา 32
อืม
63มันมาใส่6สูงสองอัน
อืม
53มาอยู่6สูง
หกสูงตัวเดียว
อืม
เอาชมมันนะ
เอาพวกนี้ดิ
นี่เดียวบ่บ่
บ่
เอาเปิด
เปิด
เปิดชมเลย
เสียใจเด้อคันออกมา6 6 6 6 3
สองนาน
เรียบร้อย
เรียบร้อยข่อยเสียเต็งีต่ำเรียบร้อยดีเจ๊
เรียบร้อยด สองสองเอี่ยว
เต็งต่ำเท่าไหร่เนี่ย ให้เจ๊
โอ้โหแล้วก็บ่ได้เต็ง ก็มาเต็งหก
8,000 8,000
นี่แหละเต็งตั้มนี่แหละ 8,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสาม้สี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ
โอ ยเจเจ มันมีสามมาเจเนาะ
โอ้
วิ่งนี่นะ
เล็กขายาวเก่งแท้
ข่อยว่าข่อยมักสามมันบ่มา
เมื่อกี้มีสองสองเอียว
มาสอง สองสองเอียว
สองสองเอียว กระโดดขึ้นมาหกสูงผิดเลย
52
แม่นบ่ล่ะ
จัก จักกี่แมนบ่แมน <laughs> อันนี้532หรือเปล่าเนาะ 53นี่532นี่นะเอาไป
แม่นอยู่ดอก อันเด้อเจ้ามือ
อืม
อยู่ต่ำสามเลย หนึ่งสองสามอยู่ต่ำสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว คนเมาเด็กต้องเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเมาแล้วจังหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า สามสองหาใบ
ครับ
ห้าสาม
ห้าใบ
ห้าใบ
นี่52นี่เด้เอารถนี่
ห้าสองห้าใบ
เจ๊รับมาผู้เดียวอันนี้เดี๋ยวขึ้นไปเลย
นี่ เต็งหก
เนี่ย
เจ้าจื้อนะ
เอ้าก็ดีแล้วมันเหน็บอยู่นี่
ไม่เลยเนี่ย
มาจากไสแน่เอาข่อยถามเจ้าเจ้ามาจากไสแน่
เต็งหกนี่เอามาเด้อ
สี่สามสองห้าสามห้าสอง
เอามา เต็งห้านี่เต็งหกเท่าไรบ่รู้น่ะ
เดี๋ยวนี้ อืม
อันนี้10,000น่ะมั้งนี่ บ่รู้ไม่นับมันก่อน สามห้า
หมื่นหนึ่งหมื่น
10,000 10,000เอาเต็งหกเอามาเต็งห้าเอามันหา
เอาฟังเจ้ามือหนึ่งสองสาม สี่เลย อยู่ต่ำสามต่ำสอง เอาต่ำสาม10,000ต่ำสอง10,000แล้วก็มาหาที่เหลืออยู่หาสามสอง
เพราะว่า
อันนี้หาบอลบ่
หาบ่
หาบอลโอเค
มักหาสามสอง
ชม เมียนไปนำกันนั่น
อันที่เราหมักมันบ่แม่น
หาสามสองลูก
มา 32 เลยเนี่ย
เอ้ยต่ำสามต่ำสองมา
32 32
เสียสามสองอย่างเดียว
เต็มเต็ม
โอ้ย
กากหาสาม ได้
เสียสามสองอย่างเดียว
เอาเบิด
จากใบหาใบ
กัก 53อีกดิ
กลางห้าสาม
เออ
ต่ำสาม10,000ต่ำสอง10,000แล้วก็ห้าสามสองได้เบิด
ครับ ถึงเบิดเลยเอกถึงเบิด
9 10
ไปถึง
อ่า
เอกเดี๋ยว ผมก็ถือกอยู่
11 12 13 14
มา
14
14,000
44,000 74,000
74,000เนาะ
อืม
โอเคสิกะแลตแคทกะลิก
3 4 4
เออจะคิดได้ไหม
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2
ใจกว่ากันบ่แม่น
20,000
3 4 5 6 7 8 9 10 30,000
แต่ว่ามันยังตัวเก่ามาสองเอียวมาตัวเก่าบ่
30,000 อีก40,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 9 20
20,000อีก20,000 ครบ
ครบ
เจ๊
ขึ้นหาสามเข้าไป
หนึ่งสองสามสี่
เออเดี๋ยวจะต้องขึ้นหาสามพัน
จักใบสามสองสี่ใบ
ว่าเจ๊เอาไปเต็งหกบ่
32หาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าห้าสามมาไป
เจ๊เอานี้มาให้ข่อยช้อนเนี่ย โอเค
53ถูกต้องเหลือ32 หาใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊เจ้าคือบ่ถือถ้าเจ้าถือเจ้ามือบ่ได้เสียหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครบโอเค
หาสองเจ๊หาสอง
ไป
บ้าบ่ บ่มีหาสองใส่เจ้าหาสอง
<laughs> นึกว่าเจ้าเสียเอาให้
บ่ได้
<laughs>
จะมาให้จำให้
ยืยเอาเลยตัวนี้ เอาอยู่สองเอียวเลย บ่มัก หาพันสเต
65 54
ฟังเจ้าลงอะไรหาจริงนะคะหรือยังหกห้าบ่
65 เดี๋ยว4 5 6ตอนนี้
ข่อยเล่นลูกตูดเจ้าเลย เจ้าหกหา ของข่อยสองเอี่ยวนี่ โมแบบ
สองเยาเอามากากสองเยาบ่
บูบู เอา กักบูเลย
ไป6 5เลย
เอ
6 5หรือ6 4ดีป่ะ
อ
ไป6 4ดีกว่านี่ ไป สู้ขาดใจขาดเลย
เต็งหา อันนี้หกสี่ดิ
ครับผม
เต็งหาเลย อันนี้
โทษครับหาใบ
หาใบเป็นหกใบ
ครับ
มาใส่ สามสี่ห้าไป
อ่ะจะมือฟังนะ
สองของเยากี่ใบนะ
ของเจ้าละหาใบ
หาใบบ่
ที่เจ้าเอาลงหกหา
อ่า นี่เลย
อ่ะฟังเลยเจ้ามือเด้อ ทั้งหมดเลยนะ
โอ้ยเปลี่ยนใจลืม
เจ้าเปลี่ยนใจแล้วยัง
<laughs> อย่าปิดอย่าย้ำถึกตัวแม่ เอา
อ่ะ
เพราะว่าคนเรียนดี
ตัวนี้ว่าเอานะ
เดี๋ยว
เอา ไป
หกใบบ่เนี่ย
เออ
32หกใบ
สี่ใบ
สี่ใบ
เออ
35สี่ใบจำให้เด้อ
ความคิดผสมกันแล้วเอาทั้งหมดเลยวันนี้เอามาทั้งหมดนะ
ไป ที่มาตรงกันแล้วเอา อืม
ตัวเต็งห้านะกักห้าตำ
อืม
ตัวนั้นนะ ผ่าปาก
อืม
อย่างละครึ่ง
ชม
ต่อไปก็ค่าจำ
เดี๋ยว ตำสาม10,000ตำเอียว10,000ที่เหลืออยู่ตำสองเอาสิ
อ่ะ
อืม
รู้เรื่องเด้อ
ตัวนั้นกักห้าตำเปิด
เบิ่งดูมันเป็นยังไงเนี่ยมัน
เบิ้งยังไงวันทุกข้อวอวันทุกคอวอวันทุกคอวอ
ไฮโลมันจะ เป็นเอียวบ่ไฮโล
สองสาม
ผิดเด้อผิดทุกคน
ห่วยสองสามหก
ผิดทุกคน
11โอ้ตายแล้วข่อย
เรียบร้อย
ผิดทุกคนเด้อ ตาย
ตาย
เบิกจะคนกักสองเอียวเถียอยู่
เรียบร้อยเลย
จะยัง10,000บ่กักสองเอียว
กักสองเอียว
เออ
ได้คืน วันทูคอข่อยโอ้ย
เห็น3-2ก็ตายแล้ว
มาเต็มเครื่องเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปกักสองเอียว
เสียดายเด้วะ โอ้ข่อยอุตส่าห์
เรียบร้อยใช่ปะ
ให้เราอย่ามาผิดกันเด้อ
มาเยี่ยว
เรียบร้อยใช่ปะ